I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success. ฮัลล่ะนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเยอะกันในช่อง Dark Room นะครับวันนี้ก็จะมาอ่าบอกจุดหนีซอมบี้นะครับ ที่เป็นหลังคาแบบนี้นะที่มันขึ้นอย่างนี้นะผมจะมาสอนนะไม่ได้มาบอกก็คือถ้าคุณขึ้นมาบนนี้นี่ซอมบี้ไม่สามารถที่จะขึ้นมาทําอะไรคุณได้แน่นอนนะครับมันก็คือวิธีเอาตัวรอดหรือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับในด่านซอมบี้นะที่ผมจะมาสอนนะครับนั่นก็คือหลังคาตรงนี้หรือว่าหลังคาอ่ามันจะมีอีกหลังหนึ่งนะครับที่สามารถขึ้นไปบนหลังคาสีแดงครับก็โอเคนะผมจะสอนก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับขึ้นไปบนชั้น2งนะฮะชั้น2นะครับผม พอมาถึงชั้นสองก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ให้หันหลังเข้าหาเราเราบันไดตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดแล้วก็ถอยหลังนะครับกระโดดแล้วถอยหลังโอเคนะครับมันจะมายืนอยู่ตรงนี้นะให้ทุกคนย,ย,งงอย,อย,อยโอเคนะครับถ้าอย่างนี้ก็ ขึ้นมาบนเอ้ยผมขึ้นบนเราเนี่ยโอเคนะกระโดดถอยหลังปุ๊บเอาโอเคขึ้นมาบนเราแล้วก็วให้ทุกคนมองขึ้นไปข้างบนนะครับให้สัง,สงเกตตรงเป้าเราดีๆนะครับให้มันเอา้าถอยเกินเอาใหม่นะฮะให้มันอา่าให้ตรงเป้านะครับมันขนานหรือว่ามันอเอ้ยยายะตั้งมีมาเยอะตั้งมีขึ้นลเลย มาณนี้นะเห็นไหมครับป้าวก็จะขึ้นมาโอเคนะผมรอดละซอมบี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้ละผมรอยิงข้างบนนีอย่างเดียวเลยแต่ไอที่มันหนักกว่านั้นก็คือผมไม่มีกระสุนนะคือตอนเนี้ยโอเคนะครับผมโอ้ยเพื่อนผมน็อกไปหนึ่งคนละเพื่อนน็อกไปหนึ่งคนน้ผมเหลือกระสุนอยู่ประมาณกระบอกก็สี่สิบห้านัดเอาละครับซอมบี้เกิดละ